สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนสิงหาคม 2565 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปี คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับลัคนาธนู ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนอื่น สามารถดูได้ที่หน้าช่องหลัก ไปที่หน้าช่องหลักแล้วก็ไปที่ playlist แล้วก็ไล่ดูย้อนหลังได้ค่ะ หรือจะกดดูที่ใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็จะใช้ไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่เปิดดวง ชาวราศีธนูก็จะได้รับอิทธิพลที่ดี ก็ถือว่า จะได้รับอิทธิพลที่ดีนะ จากการโคจรโยกย้ายของดวงดาว แต่ก็ต้องระวังปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูโคจรย้ายเรือนราศีจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะคะ ซึ่ง เอ๋มองว่า ดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนพฤษภเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ ชาวราศีธนูอาจจะมีปัญหา กับคนต่างชาติต่างภาษา มีศัตรูแบบลับๆได้ ทีนี้เรามาดูไพ่กันนะคะ ได้ไพ่อดีตชาติค่ะ Past Life ใบแรกค่ะ อดีตชาติ Travel อาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศการเดินทางไกล Experiencing Fighting Street เครียดเรื่องงานเนี่ยแหละ Going with the flow Mind จิตใจที่หมกมุ่นว้าวุ่น Comparison บางครั้งความอิจฉาจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ Awareness ควรเข้าทางธรรม มันเป็นความรู้สึกแบบ อันนี้แบบ มันไม่ใช่ mindset นะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึก ในจิตใจ มันเป็นตัวบอกในจิตใจลึกๆของคุณน่ะว่า ทำไมฉันถึงไม่ได้อย่างเขา ไพ่ใบนี้มันเป็นความอิจฉาริษยา ต้นไผ่แอบอิจฉาต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กมันก็แอบอิจฉาต้นไผ่ ต้นไผ่อิจฉาต้นโอ๊กว่า ทำไมต้นโอ๊กเนี่ย มันต้นใหญ่ดีนะ ใบมันสวยงาม มีใบสวยงาม ในปีหนึ่งอ่ะ ใบเปลี่ยนสีได้3สี มันเป็นสุภาษิต เป็นสุภาษิตจีนโบราณที่เขาเปรียบเปยถึง ต้นเนี้ยมันก็อิจฉานะ เพราะต้นไผ่อ่ะมันผอม ต้นโอ๊กมันก็อิจฉา มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า คือตัวคุณน่ะ เอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำไมคนนั้นอ่ะ เขาไม่เห็นเขาทำงานอะไรเลย แต่เขาก็มีเงินใช้อยู่ทุกเดือน ไม่เห็นเขาต้องดิ้นรนทำงาน คนเนี้ยเขาไม่ขี้เกียจ ขี้เกียจจะตายน้ำก็ไม่อาบ แต่ทำไมพ่อแม่เขารวยหรืออะไรสักอย่างมันเป็น คือมันเป็นความรู้สึกที่ ก็คืออิจฉา มันเป็น ถ้าคุณปล่อยให้ความรู้สึกอิจฉาตรงเนี้ย มันเกาะกุมในจิตใจของคุณ ถ้าหากคุณปล่อยให้ความอิจฉาเนี่ย มันเกาะกุมจิตใจของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่มีความสุข คุณจะต้องหันหน้า อันเนี้ยคือ หันหน้าเข้าหาธรรมะ อันนี้คือการหยั่งรู้ความจริง การเข้าทางธรรมอ่ะจะทำให้คุณเนี่ยค้นพบความสุขที่แท้จริงนะ สภาพจิตใจของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียด ถูกกดดันเนี่ย ลิง จี้ เจ้านาย ใช้งานหนัก ตัวตลก ตัวตลก ต้องเป่าแต โยนคบไฟ เหยียบลูกโป่ง มีคนจี้งาน มีความเครียด มีความทุกข์ อันนี้ก็คือปล่อยวางค่ะ การปล่อยวาง going with the flow ก็คือปล่อยไปตามเวลาของมัน ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขานอนอยู่ในแม่น้ำเฉยๆ กระแสของกาลเวลาเนี่ยจะทำให้เขาไปของเขาเอง เหมือนแม่น้ำอ่ะ มันก็จะพัดของมันไปเรื่อยอ่ะ เหมือนศพดาราลอยน้ำอ่ะ ถ้าแบบตายแถวแถวสะพานพุทธเนี่ย กระแสของแม่น้ำก็จะพัดลงทางใต้ไง คือเมื่อเวลาเปลี่ยนอะไรมันก็จะเปลี่ยนเอง จริงๆอ่ะ คุณอ่ะมีเนื้อคู่จากอดีตชาตินะ มีเกณฑ์ได้ไปอยู่เมืองนอก และคุณเป็นคนที่ experiencing มีความสามารถ experiencing เนี่ยเขาเรียกเป็นพวกมีประสบการณ์การทำงาน คุณเป็นคนที่มี ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงาน ตรงเนี้ย คนอื่นเลียนแบบไม่ได้ คุณอาจจะเลียนแบบการแต่งตัวของดาราได้ แต่คุณก็ไม่สามารถไปเป็นดาราได้ นั่นก็คือว่าคุณมีประสบการณ์งานที่คนอื่นก็เลียนแบบคุณไม่ได้ คุณมีความสามารถเฉพาะทาง experience น่ะ คุณมี experience ของตัวเองอ่ะ คุณมีความสามารถเฉพาะทางของคุณที่คนอื่นไม่ได้สามารถเลียนแบบคุณได้ และสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตได้ เรามาดูกันต่อนะคะ Queen of Pentacles 9ดาบ 8ถ้วย Planning Death พ่อมด สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่ายเนี่ย คุณน่ะ จะมีปัญหา สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่าย แม่ม่ายเนี่ย คุณระวังจะโดนคู่ของคุณทรยศ คุณจะมีปัญหา คุณจะมีปัญหาทะเลาะ กับชาวราศีมังกรค่ะ คุณจะมีปัญหา เนี่ยคือสาวราศีมังกร นี่เป็นรูปแพะ แพะ สาวราศีมังกรสัญลักษณ์เป็นแพะ คุณจะมีปัญหาทะเลาะกับสาวราศีมังกร ในท้ายที่สุดคุณก็ หันหลังให้เลยกูหนีแหละ ไม่เอาละ คือ จะมีปัญหาทะเลาะกันน่ะ แต่คุณก็รู้แล้วไงว่า อย่าไปยุ่งกับแม่งดีกว่าวะ อีนี่มันบ้าอะไรประมาณเนี้ย คุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะ เอ๋มองว่าคุณกำลังวางแผนที่จะแก้แค้นอะไรสักอย่างอยู่ แต่คุณไม่แน่ใจไงว่าจะทำไม่ทำดี เหมือนคุณ อันเนี้ยเป็นรูปพรานป่า พรานป่าจ้องมองที่กองไฟ แล้วกำลังคิดอะไรในหัวอยู่ อันนี้ก็คือเดท อันนี้ก็คือพ่อมด คือคุณกำลังวางแผน ในการแก้แค้นเอาคืน คุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับ การแก้แค้น คุณอาจอยากจะขอเลิกกับคนรักหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนคุณกำลังมีแผนบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะวางแผนอ่ะ บางอย่าง กำลังมีแผนการร้ายบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใจ หรือกำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ เหมือนคุณวางแผนอยากจะเรียนต่อนะ นี่นะคะ ดาวมฤตยูเพิ่งย้ายมฤตยู อาจจะอยากไปเมืองนอก คุณมีแผนอะไรบางอย่างอะแต่มันก็ มีคนคิดร้ายคุณด้วยนะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยคุณไม่สนใจหรอก เพราะว่าคุณน่ะอยากจะแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะแต่งงาน อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คนที่คิดร้ายที่จะเข้ามาสร้างอุปสรรคให้คุณน่ะมันมี แต่คุณก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานนะ ใบเนี้ยจะเกี่ยวกับ การซื้อบ้านซื้อรถ การลงทุนทำธุรกิจ คุณกำลังวางแผนน่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจส่วนตัว จะได้เงินจากคนรัก ช่วงเนี้ยคุณน่ะคิดมาก ช่วงเนี้ยคุณคิดมาก อาจจะป่วยเป็นโรคเครียด โรคไมเกรน คุณกำลังโชคดีจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งรอคอยจะสมหวัง จะได้เงินจากคู่ มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ศัตรูจะมาง้อขอคืนดี ศัตรูจะมาง้อขอคืนดี จะทวงหนี้ได้สำเร็จ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ จะได้เงินจากความมีเสน่ห์ของตัวเอง แต่คนอิจฉาริษยาคุณนะมีนะ คนที่อิจฉาริษยามี คุณจะต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ศัตรูปองร้ายนะ ช่วงนี้ศัตรูปองร้าย ควรไปทำบุญทำทานให้มาก ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มาก ช่วงนี้คุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค เป็นช่วงที่มีปัญหาเข้ามา อาจจะมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานได้ ให้ระวังถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคนคิดร้ายให้ระวังเกี่ยวกับ มีคนคอมเมนต์ มีคนหมั่นไส้ มีคนคิดร้าย ช่วงนี้นะ ให้ระวังอ่ะ อาจจะมีคนมาหลอกเงิน อาจจะมีคนเข้ามาเพื่อหลอกเงินคุณ เป็นช่วงที่อาจจะมีการทะเลาะวิวาท มีปากเสียง จะได้เงินจากเพศตรงข้าม ความรักสุขสมหวัง แต่มีคนอิจฉาริษยาคิดร้าย คือคุณควรจะเลือกคบเพื่อน ควรจะดูว่าคนไหนเป็นเพื่อน คนไหนเป็นศัตรู ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพทรุดโทรม ทำงานหนักหักโหมจนป่วย ให้ระวังเกี่ยวกับการแท้งลูก สุขภาพไม่ดี สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับใบเนี้ยดีมากเลยจะเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถการทำธุรกิจการแต่งงาน จะมีดวงเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย คุณอะตัวคุณอะมีดวงเกี่ยวกับนะตัวคุณอะมีดวงเกี่ยวกับการซื้อบ้านการซื้อรถการแต่งงานได้เงินจากคู่ มีเพื่อนสนับสนุน ควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับการเรียนต่อ การงานประสบความสำเร็จอันนี้มีคนคิดร้ายให้ระวังศัตรูปองร้ายอันนี้หมายถึงมีคนใส่ร้ายป้ายสีมีคนอิจฉาริษยาไพ่ใบนี้ควรระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพทรุดโทรมไม่แข็งแรง ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะทุกข์ใจเพราะความเจ้าชู้จะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจหงุดหงิด ในบางคนก็มีแฟนหลายคนในบางคนก็มีผัวหลายคนคุณจะทุกข์ใจกับการจับปลาหลายมือหรือมีแฟนหลายคน หรืออาจจะรักแฟนทุกคนผู้หญิงบางคนสมัยนี้ก็มีสามี2คนอยู่กินกันได้3คนผัวเมียนะผู้หญิงมีภรรยาผู้หญิงมีสามี2คนผู้ชายมีภรรยาหลายคนจึงเป็นเรื่องปกติช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างคิดมากเรื่องความรักอารมณ์แปรปรวนการเงินไม่มีปัญหาค่ะมีเงินใช้อย่างสบายไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรหาเงินเก่งคุณอยากจะ ไปทำบุญคุณจะสนใจเกี่ยวกับการทำบุญ สนใจเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ศาสนา มีดวงที่ว่าคุณน่ะจะไปช่วยงานวัดบริการเป็นงานเกี่ยวกับ ช่วยเหลือสังคมนะคะ ช่วงนี้คุณน่ะจะค่อนข้างคิดมากในเรื่องความรักเพราะความเจ้าชู้ จับปลาหลายมือคุณควรจะเดินทางไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพเพื่อให้ปัญหาความรักคลี่คลายมีดวงถูกหวย คุณจะสนใจทางด้านศาสตร์เร้นลับ คุณอาจจะได้ไปหาหมอดูเก่งๆดวงของคุณนะคะก็จะถือว่าประสบความสำเร็จ ทางด้านการงานนะคะหาเงินได้สบายๆแต่ว่าจะค่อนข้างเครียดอารมณ์แปรปรวนไม่แน่ไม่นอนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีดวงจะได้ไปไหว้ ศาลเจ้าวัดจีนและที่สำคัญมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางไปเมืองนอกการเดินทางไปต่างประเทศค่ะ อาจจะได้ไปทำบุญที่วัดเจ้าแม่กวนอิมในมาเก๊าอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศได้ไปสักการะบูชาศาลเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้าพ่อ อาจจะได้ไปศาลเจ้าเฮ่งเจียศาลเจ้ากวนอูได้ไปทำบุญที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม จะเป็นช่วงที่แบบคุณอ่ะจะสนใจเกี่ยวกับทางด้านศาสนา งานที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์งานขาย งานบริการให้ผู้อื่นประสบความสะดวกสบายเป็นไกด์งานที่เกี่ยวกับเป็นไกด์มีดวงเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินการแต่งงาน ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูโชคดีค่ะ